สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับ ในกรณีที่ต้องการเปิดเป็น ร้านนะครับ ขายพรบกับประกันภัยรถยนต์นะครับ ก็จำเป็นจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเนี่ยมีทั้งฟรีแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็จะต้องไปสอบเป็นบัตรนายหน้านะครับ ถึงจะสามารถขายได้เนาะ แต่ว่าก็มีบางที่เหมือนกันนะครับที่ เราสามารถซื้อสมัครสมาชิกฟรีนะครับ แล้วก็ซื้อเงินสดกับทางโบรกเกอร์ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ก็จะแนะนำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเขียนบทความอยู่อันนึงนะครับ ก็พอดีมีบางท่านนะครับถามมาบอกเอถ้าพี่ถ้าผมตกงานนะครับ ตังก็ไม่มีต้องประหยัดตังค์แล้ว อยากทำจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลงทุนศูนย์บาทเลยเนาะแต่ว่าทำเงินได้นะครับ ก็ เอ่อ ลองดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะอ่ะมาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ เอ่ออันที่ผมจะแนะนำก็คือรับต่อทะเบียนรถยนต์นะครับ ปกติต่อทะเบียนเนี่ยก็จะต้องมีทำพรบนะครับ แล้วก็ต่อทะเบียนเนาะหรือว่าลูกค้าจะซื้อประกันภัยเพิ่มเนี่ยก็เอ่อทำได้เหมือนกันนะครับนะมีวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อ้อ นอกจากนี้นะครับคำถามที่เจออีกนะครับ ก็คือว่าพี่ครับที่บ้านผม ไม่มีปรินเตอร์ไม่มีคอมพิวเตอร์มีแต่มือถือจะทำยังไงนะครับเอาก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าเอกสารต่างๆนะครับ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราซื้อมานะครับโบรกเกอร์เนี่ยจะส่งมาให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างแรกเนี่ยต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ไว้ในนี้นะครับ ก็สแกนตรงนี้สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือว่าคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปสมัครสมาชิกได้เลย จะเป็นของโบรกเกอร์ที่หนึ่งนะครับ ที่เราสามารถพอเวลาเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เราก็สามารถซื้อพรบได้ในราคาทุนนะครับ ซื้อของเราเองนะครับ ได้ในราคาทุนนะ เรียบร้อยนะครับ หลังจากสมัครแล้วนะครับ เขาอาจจะมีเขียนว่าค่าใช้จ่าย สองร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าสมัครผ่าน คิว อาร์ Code นี้นะครับ หรือว่าสแกนอันนี้นะ ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายค่าสมัคร สองร้อย นะครับ ก็คือสมัครได้เลยเนาะ แล้วก็วิธีการทำงานเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับ ทำยังไงเนาะในส่วนของการ ซื้อนะครับ สมัครฟรีนะครับ ก็จะซื้อประกันได้ถูก ทั้งนี้เนี่ยใครที่แบบว่ามีรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คือไม่ต้องการไม่ได้อยากขายนะครับ แต่ว่าต้องการซื้อถูกก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน ก็คือสมัครไปในหน้าที่แล้วนะครับ สมัครไปในหน้าที่แล้วเนาะ อันนี้นะครับ ก็คือสมัครอันนี้ได้เลยนะ ก็สามารถซื้อพรบประกันภัยรถยนต์ของตัวเองนะ ได้ราคาถูกๆเลยนะครับ เพราะว่าซื้อในราคาสมาชิกเนาะ อ่ะ สมัครแล้วซื้อได้ราคาถูกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการรับต่อภาษีนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ที่หนึ่งนะที่ผมทำวิดีโอให้นะครับ แล้วก็ลองได้คุยกับเจ้าของแล้วนะครับ ก็คือพ่อจูน ดอท คอม นะครับ อันนี้นะครับ เว็บนี้นะจะสามารถทำให้เราเนี่ย เช็คภาษีได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ พิมพ์ภาษาไทยไปได้เลยนะครับ พ่อจูนนะครับ พ่อจูน ดอท คอม นะครับ แบบนี้ เว็บนี้นะครับสามารถให้เราคำนวณภาษีนะครับ ภาษีที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะครับ ในกรณีที่ต่อทะเบียนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็คือสามารถคำนวณได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะขาดต่อมาแล้วกี่ปีนะครับ มีเงินเพิ่มเท่าไหร่ มีเงินเออเหมือนเราเรียกค่าปรับครับ หรือว่าเงินเพิ่มเนาะ เท่าไหร่กี่บาทนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะ เนี่ยก็กรอกข้อมูลไม่กี่อันเองนะครับ เช่นเอ่อรถเราเป็นรถอะไรเก๋งกระบะนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะใช้เอกสารก็คือพรบเนาะสำเนาทะเบียนรถนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ในสำเนาทะเบียนรถนะครับ เช่นเครื่องยนต์ หนึ่งสี่เก้า นะครับ อันนี้ก็พิมพ์ไปได้เลย หนึ่งสี่เก้า นะครับ หนึ่ง สี่เก้าเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับ จดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับ สมมุติว่าเป็นรถที่ยังไม่ต้องตรวจสภาพนะครับ รถปี ห้าเก้า เนาะ ปีที่ต่อก็คือเป็นปีดูจากหน้าภาษีรถยนต์ของลูกค้าก็ได้นะครับ ปกติเนี่ยปีเนี้ยก็คือจะหมดอายุปี ห้าห้า นะครับ ดังนั้นปีที่ต่อเนี่ยก็จะเป็นปี ห้าหก เนาะ วันที่สิ้นภาษีนะครับ ก็คือสมมุติว่าเป็นวันที่วันนี้เลยเนาะ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกสี่ เอ้ย หกห้า นะครับ แบบนี้ แล้วก็กดคำนวณไปนะครับ ระบบเนี่ยเขาจะบอกมานะครับ ว่าค่าภาษีเท่าไหร่ ค่าพรบเท่าไหร่นะครับ เราเอายอดนี้ไปแจ้งลูกค้าได้เลย เพราะว่าในส่วนของตัวพรบเนี่ยเราจะได้ส่วนลดอยู่นะ แล้วก็ภาษีเนี่ยครับ ก็คือคิดตามนี้ได้นะครับ แนะนำให้ปัดขึ้นนะ ปัดขึ้นนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ ประมาณนี้เนาะ จะได้คิดง่ายๆนะครับ แล้วก็บวกค่าบริการของเราเข้าไปนะครับ ค่าบริการก็คือค่าเราไปต่อให้เนาะ ก็จะมีอีกนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า วิธีการนะครับก็คือเราไปเช็คภาษีมาได้ อ่า เราไปเช็ค อ่า ค่าต่อภาษีมาได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาคำนวณกันเนาะ พรบเนี่ยก็คือกำไรตั้งแต่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถ้ามีบัตรนายหน้านะครับ ซื้อเองตรงๆได้นะ ก็จะได้ค่าคอมเยอะกว่านี้นะครับ ค่าบริการเนี่ยคือค่าบริการของเรานะครับ ที่จะบวกเพิ่มต่อคันนะ ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ายังไม่หมดอายุนะครับ ยังไม่หมดอายุ ก็สามารถต่อที่เซเว่นได้นะครับ ก็จะมีค่า ค่าเหมือนค่าส่งนะครับ สี่สิบห้า บาทถึง หกสิบ บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราบวกไปเนาะ เกินได้นะครับ แต่ว่าถ้าขาดเนี่ยเข้าเนื้อนะ ดังนั้นนะครับกำไรต่อคันก็จะอยู่ประมาณที่ สองร้อย นะครับ ถึง สามร้อยสี่สิบแปด บาท อันนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเป็นรถกระบะ เป็นรถกระบะเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราบวกค่าต่อเนี่ย สองร้อย นะครับ ก็จะเป็นราคาประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ ก็อันเนี้ยเวลาที่สมมุติว่าเราทำนะครับ เราทำรับต่อแบบนี้ก็คือเก็บตังค์ คือคำนวณให้เรียบร้อย เก็บตังค์ลูกค้ามาเลยนะครับ เอกสารถ้าเป็นพรบไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเวลาเราส่งให้กับที่ตลอหรือว่าส่งให้ที่ สถานตรวจสภาพ หรือฝากเขาไปต่อนะครับ ในกรณีที่ฝากเขาไปต่อเนาะ ในกรณีที่ฝากเขาไปต่อนะครับ ก็จะเขาสามารถรับเป็นไฟล์แล้วเขาปริ้นออกมาไปต่อให้เราได้เลยเนาะไม่ต้องมีเครื่องปริ้นเองก็ได้นะ ถ้าต้องการคอมมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของตัวพรบหรือว่าประกันภัยรถยนต์นะ หรือต้องการเปิดร้านนะครับ ผมแนะนำทำให้ถูกต้องก็คือสอบบัตรนายหน้านะครับ เพราะว่าในหน้าเนี่ยขายได้ทุกที่นะ เราสามารถเลือกบริษัทให้กับลูกค้าได้มากกว่าปกตินะครับ อันนี้สำคัญมากเนาะ แล้วก็ในกรณีถ้าสมมุติว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องเอ่อวิธีการทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เป็น ไลน์ แอดนะครับ ทักมาได้เลยเนาะ หรือว่าจะไปดูพวกแบบประกันอื่นๆนะครับ ได้ที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม เนาะ ทั้งนี้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ท่านที่ถามมาเนาะ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจคร่าวๆนะครับ คือถ้าเราไม่มีเนาะ เราอาจจำเป็นจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะครับ ความรู้เนี่ยใน YouTube มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ฟรีนะครับ แล้วก็ ลองปรับความคิดดูนะครับ มันไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องมีตังค์อย่างเดียวแล้วถึงจะเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ การที่เราทำแบบนี้เนี่ยคือเราเป็นคิดค่าบริการเขานะครับ เป็นเหมือนค่าบริการเขาเนาะ เอาตังค์เขามาก่อนนะครับ เอาไปทำให้ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บส่วนต่างไว้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็นอันนึงนะครับที่แนะนำได้นะครับ แล้วก็อันอื่นๆเนี่ยของผม ถ้าเป็นอย่างของผมเองผมก็จะมีในส่วนของตัว คอร์สออนไลน์นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปแนะนำเอาไปขายต่อได้นะครับ ผมก็ให้ค่าคอมด้วยเหมือนกันเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ถามมานะ แล้วก็ ขอให้ทำได้นะครับ ถ้ามีคำถามก็สอบถามมาได้เนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ